สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์มาถึงจุดนี้นะครับของสาวไทยรุ่นใหม่ที่เล่นด้วยกันครั้งแรกนะครับ หรือเรียกว่า Dream Team ด้วยกันครั้งแรกนะครับ ที่หลายคนน่าจะเกินคาดมากๆครับวันนี้นะครับสาวไทยรุ่นใหม่ของเราบอกเลยว่าปังทั้งกระแสและฝีมือครับ ล่าสุดนะครับมาถึงวันนี้ตั้งแต่นัดแรกของ VNL มาถึงตอนนี้นะครับ สัปดาห์ที่ 1 ก็จบลงไปแล้ว FIVB ซึ่งเป็นเพจหลักนะครับขององค์กรวอลเลย์โลก ทั้ง IG Face และ YouTube โพสต์นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพหรือคลิปของสาวไทยทั้งหมด 16 โพสต์ไปแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นชาติที่ FIVB โพสต์ลงเพจหลักมากที่สุดนะครับ ทั้งการทำไฮไลท์ คลิปเดี่ยว การอวยยศนักกีฬานะครับ ผู้บีม บิ๋ม การให้กำลังใจทัดดาวครับ ทุกคนลองไปส่องกันได้นะครับ FIVB จัดเต็มให้สาวไทยจริงๆครับ เป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจมากนะครับ ก็แน่นอนว่าสาวไทยเราแฟนๆล้นหลามกันอยู่แล้วนะครับ คอยตามเชียร์กันแบบสนุกสุดๆนะครับ และเยอะมากๆ ทำเอายอดวิวพุ่งกระฉูด เป็นการเรียกเรตติ้งได้สุดปังมากๆครับ